ปกติทำงานอะไรฮะเนี่ย
ขายไส้กรอกจ้ะ
ขายไส้กรอกขายมานานยัง
จ้าขายมาสองปีแล้วจ้ะ
แล้วก่อนขายหน้าเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็น
แล้วเพิ่งจะมาเป็นตอนขาย
เมื่อ ใช่
ขายมากี่ปีนะ
สองปี
สองปี
กลับมาอยู่บ้านเลยมาขายไส้กรอกอยู่ที่บ้าน
โอ้โหสองปีเป็นหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยดูอยู่อยู่แต่หน้าเตาอ่ะ
อ๋อ อยู่แต่หน้าเตาไหนหันซ้ายหันขวาดูหน่อย
อ่า
อ่ะ ตัวนี้หนูท้าให้ลองเลย ตัวนี้แรงกว่าสูตรเก่าสิบเท่า เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ไปได้หนึ่งหลอดแล้วน่าจะเป็นยังไง โอเคไหม
จ้า
เดี๋ยวโทรหาหนูนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาอุดหนุนไส้กรอก
จ้า ค่ะ
โอเค โอเคโอเค บอกแล้วว่าครีมกิมจิมันช่วยเรื่องฝ้าได้จริงนะฮะ กับ packaging ใหม่นะครับผม เป็นไงบ้างหลังจากใช้ครีมกิมจิไปถูกใจไหม
ถูกใจค่ะหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ
อ่าฮะ จากที่เป็นฝ้าหนาๆ
จ้า จ้าหน้าดีขึ้นมากเลยจ้ะ
โอเค แล้วอ่าฝ้าหายแล้วเนี่ยโดนแดดแล้วแสบร้อนไหม
ไม่แสบร้อนจ้ะ
หน้าแดงไหม
หน้าไม่แดงจ้ะ
หน้าไม่แดงไม่แสบไม่ร้อนด้วยโดนแดดนะนะ
จ้ะไม่แสบไม่ร้อนจ้ะ
โอเค แล้วอยู่หน้าเตาแสบหน้าไหม
ไม่แสบจ้ะ
ไม่แสบเลยใช้ไปได้กี่วันเนี่ยหนึ่งหลอด
จ้ะ
เกือบเดือนปะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
โอเคนะครับผม packaging ใหม่จะมีบาร์โค้ดแบบนี้นะครับผม เวลาแกะนะครับผมจะเป็นซองข้างในแบบนี้นะฮะ เวลาใช้ฉีกซองได้เลย จะมีหลอดครีมอยู่ในนี้ เหตุผลที่ต้องใส่แบบนี้เพื่อให้ครีมข้างในไม่โดนความร้อนนะครับผม เนื้อครีมจะได้เต็มประสิทธิภาพใช้แล้วจะได้เห็นผลไวนะครับผม ตัวนี้จะเข้มข้นกว่าสูตรเดิม สิบ เท่าเลย ฝ้าจะหายไวขึ้นดู หลังจากใช้ไปเนี่ยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่กี่วันแรกฝ้าที่เริ่มจางอะ
สามสี่วันแรกค่ะ
สามสี่วันแรกก็เริ่มจางแล้วเหรอ
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มดูดีขึ้นอ่ะ
เริ่มดูดีขึ้นเลยใช่ไหม
อ่าเริ่มดูดีขึ้น
โอเค เดี๋ยวเอากันแดดมาให้หน่อยอ่ะฮะ เดี๋ยวหนูจะเอากันแดดมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้หลังจากทาครีมกิมจิตอนเช้าแล้วนะให้ทากันแดดไปด้วย
จ้า
เพราะว่ากันแดดตัวนี้จะช่วยเรื่องป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ แต่ครีมกิมจิตัวนี้จะช่วยเรื่องฝ้าเก่านะครับผม ทาครีมกิมจิเรื่องฝ้าเก่าแล้วก็ทากันแดดปกป้องการเกิดฝ้าใหม่ด้วย หน้าก็จะใสแบบนี้นะครับผมถูกใจไหม
จ้า ถูกใจมากเลยจ้ะ
ดีใจไหม
ดีใจจ้าที่เจอครีมตัวนี้
ที่ โอเค